สวัสดีครับบราเดอร์ก๊อต โอ้มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมานั่งอ่านหนังสือครับ
อ้าวนั่งอยู่เหรอครับตอนนี้
มาดูหนังสือเพื่อไปนั่งอ่าน
คริสต์อินไซท์ รู้ลึกหลากเรื่องราวในคริสต์ศาสนาครับ วันนี้เรามาประเดิม อี พี แรกของรายการอย่างเป็นทางการนะครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยครับ สามเณรราลัยแสงธรรมนะครับ หรือว่าเป็นที่รู้จักกันดีในนามของบ้านเณรใหญ่แสงธรรม วันนี้เราจะมารู้ลึกถึงชีวิตกิจกรรม และความเป็นอยู่ของบรรดาสามเณรใหญ่หรือว่าบราเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับบราเดอร์เสือ
สวัสดีครับผมมาเดอร์นาว
ครับบราเดอร์เสือเองก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้านเณรแสงธรรมหลังนี้นะครับบราเดอร์เสืออยู่ชั้นปีอะไรแล้วครับ
ใช่ครับผม ปีนี้อยู่ชั้นปีที่สามครับ
ปีที่สามบราเดอร์เสือเองอยู่สังฆมณฑลอะไรครับ
นะครับ ผมมาจากสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีใต้สุดเลย
ใช่ครับผม
นะครับแล้วบรรดาพวกบราเดอร์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะเขามาจากที่ไหนกันบ้างเอ่ย
ครับ อ๋อบราเดอร์นาวครับเราก็มีมาจากหลายที่ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานมีมาทั่วไทยจริงๆครับ
ครับ ทั่วไทยเลยนะครับสิบเอ็ดสังฆมณฑล
ใช่ครับผม
ของพระศาสนาจักรคาทอลิกนี่ครบเลย
ใช่ครับ ครบเลยครับ
นะครับเอ๊ะแล้วบรรดาบราเดอร์เหล่านี้เนี่ยเขามาทำอะไรที่นี่เอ่ย
ครับผมบราเดอร์เหล่านี้ก็มาเพื่อจะศึกษาปรัชญาเทวศาสตร์และก็เพื่อเตรียมตัวเป็นพระสงฆ์ในอนาคตครับ
นะครับก็คือเรียกว่ามาอุทิศตัวรับใช้พระศาสนาจักรพระเจ้าแล้วก็บรรดาพี่น้องสัตบุรุษเนาะในฐานะพระสงฆ์หรือว่าบาทหลวงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ ครับ
ในบรรดาบราเดอร์เหล่านี้ชีวิตประจำวันของเขาทำอะไรกันบ้าง
อ่า ปกติผมจะตื่นเวลาประมาณตีห้ายี่สิบนะครับผม
โอ้โหตีห้ายี่สิบตื่นมาแล้วมาทำอะไรบ้างเอ่ย
ตาม พอตื่นมาแล้วก็เราก็ไปอาบน้ำครับผมทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็จะแต่งตัวเพื่อจะไปเข้าวัดนะครับ
ครับ ครับ ไปเข้าวัดไปทำอะไรในวัดบ้างครับ
ใช่ครับ อย่างแรกพวกเราก็มีสวดทำวัดเช้าก่อนครับ
ทำวัดเช้านะครับก็คือการภาวนาเช้านะครับเริ่มต้นวันใหม่อย่างดี
ใช่ครับ โอ้โหใช่เลยครับ
นะครับแล้วก็ต่อด้วย
มิสซาหรือพิธีบูชาขอบพระคุณครับ
นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งวัดประจำบ้านเณรคือเราเรียกกันว่าวัดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ วัดใหญ่ใช่ครับ
หรือว่าบางวันก็จะมีวัดน้อยประจำตึกต่างๆ
อ่าใช่ครับ
สำหรับการภาวนาหรือว่ามิสซากลุ่มชั้นปีอย่างนี้จริงๆก็ยังมีกิจศรัทธาอื่นๆใช่ไหมครับที่ในบ้านเณรของเราก็มีการทำด้วยกันใช่ไหมครับอย่างเช่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมไม่ได้นาว
อย่างเช่นอะไรเอ่ยการสวดสายประคำใช่ไหม
สวดสายประคำเฝ้าศีล
นะครับเฝ้าศีลมหาสนิทนะครับ
ลำพึงพระวาจาส่วนตัวก็ได้นะครับ
อ่านะครับก็จะมีกิจกรรมของกลุ่มชั้นปีหรือว่ามีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มชีวิต
ใช่ครับ กลุ่มชีวิตนะครับที่บ้านเนเราได้จัดขึ้นมา
นะครับ ใช่มันอาจจะเป็นซับย่อยลงไปในกลุ่มชั้นปีอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ครับผม
นะครับเพื่อที่จะเป็นเพื่อนการหล่อเลี้ยงชีวิตจิตซึ่งกันและกัน
เป็นชีวิตหมู่คณะ
ใช่
น้อยๆนั่นเองครับ
ก้าวไปด้วยกันใช่ไหมครับหลังจากที่เราเสร็จภารกิจบนวัดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับทำอะไรต่อครับ
ใช่ครับผมครับ ใช่ครับ เราก็จะไป ทานอาหารเช้ากันครับผม
อ๋อไปทานอาหารเช้าเราทานข้าวด้วยใช่ไหมครับ
ทานครับผมเป็นคนนะครับ
เช้ากลางวันเย็นครบถ้วน
ทานทุกมื้อครับเรามีทานสามมื้ออิ่มบริบูรณ์นะครับจากนั้นเราก็จะไปทำงานเช้ากันนะครับ
สามมื้อ นะครับ ทำงานเช้านะครับทำอะไรบ้างทำงานเช้า
เราจะไปกวาดถูทำความสะอาดภายในภายนอกและหลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเพื่อไปวิทยาลัยครับ
ครับวิทยาลัยก็คือวิทยาลัยแสงธรรมใช่ไหมครับสถานที่เราจะไปเรียนหนังสือกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับที่บราเดอร์เสือพูดตอนต้นบอกว่า
ใช่ครับ
มีการเรียนชั้นปรัชญาชั้นเทววิทยา
เทวศาสตร์ครับผม
นะครับแล้วก็มีคริสตศาสนศึกษาด้วยหรือว่าเรียนคำสอนนะครับสำหรับคุณครูคำสอนทั้งหลายแหละพอเราไปเรียนเนี่ยเราเรียนกี่วันต่อสัปดาห์บ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ เราก็จะเรียนจันทร์ถึงพุธและหลังจากนั้นเราก็จะหยุดวันพฤหัสนะครับผมเป็นวันหยุดของวิทยาลัย
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะกลับมาเรียนในวันศุกร์วันเสาร์นะครับผมเรียนทั้งหมดก็ห้าวันใช่ครับผม
นะครับ ห้าวัน ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์บรรดาสามเณรชั้นเทววิทยาก็จะไปฝึกงานตามวัด
ใช่ครับ
บางทีสามเณรชั้นปรัชญาชั้นปีสองปีสามปีสี่ก็อาจจะมีโอกาสได้ไป
ฝึกงานพิบาลแถวๆใกล้ๆละแวกบ้านเณรนี่แหละครับผม
นะครับตามศูนย์สังคมต่างๆแถวๆนี้นะครับนอกจากในตารางเวลาแต่ละวันเนี่ยพอมาถึงช่วงเย็นปุ๊บเรามีเวลาที่จะรีแลกซ์อะไรบ้างไหมเอ่ย
ใช่ครับ ครับ จะมีเล่นกีฬาด้วยกันนะครับหลังจากที่เราเรียนเสร็จในช่วงบ่ายนะครับ
โอ้ มีการออกกำลังกายด้วยกันนะครับเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับ ใช่เน้นต้องแข็งแรงนะครับผม
ครับอันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเรามี กิจกรรมอะไรที่ทำให้สุขภาพจิตของเรา สุขภาพชีวิตจิตของเราแข็งแรงด้วยไหมครับ
เรามีนะครับสุขภาพจิตก็คือเราจะมีการอบรมชีวิตจิตจากคุณพ่อนะครับผม
อ่า
มีอบรมประจำเดือนจากประจำชั้นปีอบรมพ่อวิญญาณนารักษ์ด้วยนะครับผม
ครับ ครับคุณพ่อวิญญาณรักษ์คุณพ่อประจำชั้น
ใช่ครับ
นะครับเพื่อเดินเคียงข้างไปกับเราให้เราก้าวหน้าในกระแสเรียกนี้อย่างมั่นคง
ใช่ครับต้องแข็งแรงทั้งกายและก็จิตนะ
และใจด้วยนะครับในแต่ละเดือนเองก็จะมีการเข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจประจำเดือนด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับบางทีก็อาจจะมีวิทยากรจากภายนอกเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต
ใช่ครับ
ครับและนี่ก็คือภาพรวมของชีวิตและกิจกรรมของบรรดาบราเดอร์สามเณรใหญ่ในรั้วบ้านเณรใหญ่แสงธรรมครับ
ครับ ครับหลังจากนี้เราก็จะไปพบปะพูดคุยกับบราเดอร์ท่านต่อไปครับ
คุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าการเป็นสามเณรเนี่ยในหนึ่งวันเขาทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังจากปากของพวกเขาตามผมมาเลยครับผม อ่าน้องน้องน้อง น้องมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะที่นี่ที่ไหนรู้หรือเปล่าเนี่ย
ก็บ้านเณรใหญ่ครับผม
อ๋อแล้วมาทำอะไร
ก็ผมก็มาอยู่นานแล้วครับมาอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อมาอยู่ที่นี่แล้วโอโอเคครับครับรอเล่นนะครับรอเล่นนะครับก็เดี๋ยวให้
มาอยู่นานใช่ครับผมมาอยู่นานแล้วครับ
น้องของเรานะครับช่วยแนะนำตัวให้ผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อราชนนท์กองโฉมครับชื่อเล่นชื่อว่าดรีมครับตอนนี้ก็เป็นสามเณรน้องใหม่ครับอยู่ชั้นปรัชญาชั้นปีที่หนึ่งครับผมื
ครับ ครับผม อ มเพิ่งมาเลยทีเดียวนะครับเรามี
ใช่ครับ
ความคิดหรือมีอะไรบางอย่างที่น่าจะเป็นเหตุผล support นะในการที่เราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ
ผมได้เห็นแบบอย่างอย่างแรกเลยครับจากคุณพ่อเจ้าอาวาสของผมครับแล้วก็
ครับผม
อย่างที่สองก็คือรุ่นพี่ที่เข้ามาเป็นสามเณรก่อนก่อนผมครับผมแล้วผมก็เห็นว่าเขานี่สุดยอดมากเลยครับอยากจะมีแบบอย่าง
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เห็นตัวอย่างดีๆเนาะก็เลยอยากจะก้าวตามเข้ามานะครับก็คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ของเราด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายและฝากอะไรสักนิดหนึ่งกับคุณผู้ชมที่รับฟังเราอยู่ทางบ้านครับผม
แน่นอนครับสำหรับพวกเรา ขึ้นชื่อว่าเป็นสามเณรแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราคือคำภาวนาแหละครับผมเพราะว่า
อืมสำคัญมากนะครับ
พวกเราเนี่ยยังต้องยังคงต้องเดินทางในกระแสเรียกนี้อยู่ครับแล้วก็
ครับ
ทุกคนก็รู้ว่ามันมีความยากลำบากแต่ที่สุดแล้วเราจะผ่านไปได้
อืม
โดยอาศัยคำภาวนาของพี่น้องและก็คำอวยพรจากพระเป็นเจ้าครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมก็ชื่อบราเดอร์ฤทธิเดชกระบวนงามนะครับ
ครับผม
ก็ชื่อเล่นบราเดอร์โอเว่นนะครับมาจากสังฆมณฑลเชียงใหม่ครับ
ครับ โอ้มาไกลเลยทีเดียวนะครับจากเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับเบเดอร์
ตอนนี้ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สาม
อ๋อปีที่สามแล้วนะครับอืมแสดงว่าประสบการณ์เนี่ยต้องได้มาแล้วสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวเบเดอร์รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้ว มีอะไรที่รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษไหม
อย่างแรกก็คือชีวิตจิตนะครับที่อยู่ที่นี่
อืม
การได้อยู่กับ พระนะครับเพราะว่าเป็นบ้านเณรนะครับ
ครับ
การได้อยู่กับพระการได้ร่วมมิสซาการได้สวดภาวนานะครับก็เป็นสิ่งที่ผมชอบและประทับใจนะครับสิ่งที่สองก็คือการได้อยู่กับพี่น้องนะครับก็คือบราเดอร์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ที่นี่ก็มีทั้ง
ครับ โอเคครับ
ทุกสังฆมณฑลนะครับก็มารวมกันที่นี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนก็
ครับ
เป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับผมก็รู้สึกประทับใจทุกคน
ครับ
นะครับที่บ้านเณรนะครับก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็มีความตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะเป็น บราเดอร์ที่ดีนะครับเพื่อว่าวันหนึ่งในอนาคตของพวกเราคือออกไปรับใช้ทุกๆคนนะครับ
อืมครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายที่ดีในชีวิตเลยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอสมุดของวิทยาลัยแสงธรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครที่พอจะพูดคุยกับเราได้บ้างตามมาเลยครับ สวัสดีครับเบเดกอต
สวัสดีครับ
โอ้มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมานั่งอ่านหนังสือครับ
อ้าวนั่งอยู่เหรอครับ
มาอ่านหนังสือเพื่อไปนั่งอ่านครับเออไปได้
อ๋อ โอโอเคนะอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วเบเดอร์
ที่ผมเรียนเหรอครับตอนนี้เป็นปีที่หกแล้วครับ
โอ้ปีที่หกแล้วโอ้อยู่มานานมากเลยนะครับเบเดอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากเลยนะ
เรื่องความมั่นใจก็ในปัจจุบันยังมั่นใจอยู่ครับ
อ่า
มั่นใจในเรื่องอะไรครับ
มั่นใจในเรื่องอะไรดีครับ
เรื่องกระแสเรียกสิครับอ่าครับ
อ่าใช่แล้วครับ ตอนที่เบเดอร์ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยนานไหมแล้วรู้สึกยังไงตอนที่เริ่มจะเข้ามาใหม่ๆจนถึงตอนนี้แตกต่างกันเยอะไหม
โอ้โหแตกต่างมากเลยครับ
อืม
ตอนแรกๆก็โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ประสบการณ์อะไรเรายังไม่มีอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่เราได้มาเรียนรู้แล้วก็โอ้โหทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนไปมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ว่าพระศาสนจักรเราต้องการอะไรใน
อืม อืม
อนาคตว่าพระสงฆ์ควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะเวลาผมอยู่บ้านเณรเนี่ยทุกอย่างมันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับคือเรื่องการสวดภาวนาเป็นหมู่คณะเรื่องการเข้ามิสซาแล้วก็เรื่องกิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำร่วมกันในบ้านเณรนะครับ
ครับนะครับ อ่า ครับ ครับ อืม ซึ่งก็เรียกได้ว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ในการที่จะเตรียมคนคนหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะไปเป็นบาทหลวงหรือว่าเป็นพระสงฆ์ในพระศาสนาจักรคาทอลิกในอนาคตต่อไปนะครับ
อยากขอฝากกระแสเรียกแล้วก็ฝากคำภาวนาจากทุกๆท่านนะครับ ช่วยภาวนาเพื่อส่งเสริมกระแสเรียกในบ้านเณรแล้วก็ในสถานที่ที่เป็นคณะนักบวชต่างๆด้วยนะไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะบราเดอร์พระสงฆ์อะไรเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
อาจจะเป็นรวมถึงซิสเตอร์ หรือกระแสเรียกในการเป็นฆราวาสที่ดีด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของ คริสต์อินไซท์ อี พี แรกครับ
ครับ แล้วอย่าลืมมาติดตามพวกเราได้รู้ลึกหลากเรื่องราวในคริสต์ศาสนา อี พี ต่อๆไปด้วยกันนะครับ
ครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ